ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ซาฟารีไนท์นะ
ไนท์ซาฟารี
เออไนท์ซาฟารีพาน้องไอชิมาชมเสือแล้วก็แม่ของเขาพาพวกเรามา
แล้วก็เมื่อกี้เอาขวดน้ำดูดปากปากก็เป็นอย่างนี้เลยก็ลองทำกันได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไปไป เมื่อกี้เราไปดูแพนด้ามานะที่สวนสัตว์อะไรนะชิ
ปากจะได้สวย แพนด้าตายหมดเลย
เฮ้ยอุ้ยกวาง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 เอาแล้วเจอกวางแล้วครับ
สวนสัตว์เชียงใหม่
กวางเหมือนหมาเลยครับโอ้โหเปิดอย่างนี้เลยนะครับ กวาง เมื่อกี้เราไปสวนสัตว์เปิดเชียงใหม่มาอะไรสักอย่างเราเลี้ยวไปทางไหนดีครับเนี่ยที่ โอ้โห
ก็ตัวสะอาดกว่าหมาอีก
สรุปว่าแพนด้าตายไปแล้วนะครับลินหุยกับลินหุยนะครับ
<laughs>
ตายไปแล้ว เรียบร้อยครับ ตุเย่ไปแล้วครับ
อ๋อไม่ให้เข้าเหรอ
ยังไงครับ
เออว่ะไม่
ถามใครดีครับ
ไม่นะ รถหลังมาจอข้างหลังอยู่ชิดซ้ายก่อนให้เขาไปก่อน
ที่ซ้ายก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้น้องไอชิก็ตื่นเต้นมาก ดูหน้าครับตื่น
ไม่ใช่นี่ไงเอวาน่าแบลเอาไม่ใช่
ไหนเอวาน่าแบล
อ้าวเอวานาเบลครับ
ไม่ใช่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 
มวยกันนะครับ
อุ้ยดูโดม
เอ้ยเอวานาเบลครับ เดี๋ยวก็จะชม
เพื่อนเอวาน่าแบล
เออเอวาน่าแบลจริงด้วย
โอ้โห เขาดูแบบสวนสัตว์เขาแบบดูแบบ
สวยเนาะ
ใหญ่แล้วดูแบบ
หมูเด้ง
ใหญ่มากแล้วก็ดูแบบเหมือนอลังการอ้าวทำไมกลับรถออกไปแล้วครับ เข้ามาทำไม รับส่งใครสักอย่างหนึ่งลงก่อนไหมครับ ถามเขาก่อนไหม
ไม่ ไม่เขาให้ไปจอดข้างล่าง
อ๋อแล้วเดินเข้ามาเหรอ
เออไม่ว่าเลยคนเดียว
โอ้ตายแล้วฮะ ลงก่อนมาเต่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาเดินมาคนเดียว อ่ะ
ห้ามจอดตลอดแนวนะ
โอ้ยจอดได้เนี่ยแป๊บเดียวให้คนลง
แล้วบอกเราจะ
เมื่อกี้ แม่ก็เดินเข้าไปท่ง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 นะครับ ตอนนี้น้องไอชิอยู่ไหนตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นจะดูน้ำพุ
อ่าไม่ตื่นเต้นนั้นกลับครับผมไปเอ้ยแม่อย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวกลับก่อน ไปแม่ปุ๋ยไม่ได้ซื้อละ เอาก็เธอไม่ได้ตื่นเต้นนะ อ่า ตอนนี้น้องไอชิอยู่ไหนครับ บอกครับผู้ชมนะ
เสือจะพุ่งขึ้นมาแล้ว
ไหนไหนไหน โอ้ตอนนี้อาชีอยู่หน้าไหนป้าถ่ายรูปให้ตรงนี้ชิดรูปนึงอ่ะ อยู่ไหน โอเค
ถ่ายรูปให้ป๊าป๊า
ตอนนี้พวกเราซื้อตั๋วเข้ามาแล้วครับ
นะคะเดี๋ยวอีกประมาณสี่นาทีเดี๋ยวประตูด้านล่างก็จะเปิดให้เข้าไปรอ อันนี้จะเป็นตารางกิจกรรมนะคะลูกค้าเลือกเวลาเองได้เลยค่ะ ข้างบนจะเป็นรอบลูกน้ำข้างล่างจะเป็นรอบโชว์นะคะ
อันนี้คือไปทางนี้เลยใช่ไหมคะ ดำพุ
อ๋อโชว์น้ำพุโชว์น้ำพุระบำน้ำพุ
ไม่เราเราซื้อแบบเหมาไอ้นี่เลย
นี่นี่ ระบำน้ำพุนี่ ตอนนี้กำลังโชว์ระบำน้ำพุอยู่นะครับโอ้โห ตื่นเต้นมากครับระบำน้ำพุ ตามจังหวะเพลงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในสวนสัตว์ซาฟารีไนท์แล้วนะครับโอ้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับตอนนี้น้องอาชีกับแม่ของเขาก็กำลังสับสนกับเรื่องตั๋วอยู่นะครับ ว่าเราจะไปทางไหนกันดี
ไม่เราซื้อรถด้วย
โอ้ตอนนี้ โอ้น้ำพุใส่กันใหญ่เลยครับ โอ้เชียงใหม่ไซน์ซาซาฟารีนะครับ วันนี้ก็พอมีคนอยู่นะครับ อ่ะไปทางไหนครับ ไปทางไหนครับ อ่า ตอนนี้มาดูโชว์อะไรครับ
โชว์จระเข้
นักล่าแห่งรัตติกาล
อะไรนะครับ
นักล่าแห่งรัตติกาล
คืออะไรอ่ะ
ในเรเดเตอร์
โดยธรรมชาติ หมูป่าจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่ ห้า ตัว จนถึงฝูงใหญ่ที่มีมากกว่า ห้าสิบ ตัว จากอันตราย สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นอาหาร ในตระกูลเดียวกับชะมดหรืออีเห็นแต่มีที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมันมักจะนอนอยู่ตามโพรงไม้สูง
หมีขอหมีขอ
ชอบออกหากินตามลำพัง
มันกินอะไรไม่รู้
และอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ หมีขอมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเสือข้าม เพราะมันสามารถล่าลิงข้ามบนต้นไม้ได้ หมีขอ
And cling to branches while napping, or even lower themselves to reach their food.
ฮะ
They are a golden tabby tiger or a strawberry tiger is one.